กินกุ้งนะคะทุกคน กุ้งเผาเอามาเผาเองแล้วกันน้ำจิ้มซีฟู้ดของคุณแม่เหมือนเดิม แบบพริกเผ็ดแห้งสิบอกให้ แล้วก็มีหอยแมลงภู่นึ่งนะคะ มากินกันจ้า มาค่ะทุกคน กุ้ง อืม มีเกาเหลาพร้อม เกาเหลาร้านประจำอยู่ม่วงสามสิบ ก๋วยเตี๋ยวแชมป์ อืม อืม กับห้าง มากินหอยแมลงภู่ของเฮาตัวใหญ่แห้ง ตัวหน่อยจิตลิด อืมอร่อย อืม อืม แซ่บ น้ำจิ้มดีมาก ย่องแม่กับของ กุ้ง อืม มาค่ะ ของคาวก็ต้องของหวาน มีผลไม้ล้างปากก็คือแก้วมังกร แก้วมังกรสีแดง อืม อืม หวานมาก เปลือกมันกินบ่ได้เด้อพี่น้อง อย่าไปหากินเด้ ยาฆ่าแมลงหลายๆ อย่าเป็นบ้าไปกินได้เปลือกอันแก้วมังกร